เอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮีย เคยกินกันไหมเคยกินกันไหมนี่ อืม ยังไม่แก่ลูกยังไม่แก่ มันยังเขียวอยู่ นี่ เคยกินกันไหม ตอนเป็นเด็กนี่ชอบมากขอบอกเลยนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ เห็นไหมครับเคยกินกันหรือเปล่านี่ โอ้ยคักแท้ ลูกเต็มต้นเลย โอ้ต้นนี้อีก พี่น้องนี่ โอ้มีหลายต้นอยู่ เห็นไหมครับ ผลไม้ป่า รอมันสุกก่อนเนาะนะครับ เราจะ มาติดตามชมกัน นะครับนี่ ลูกของมันเต็มต้นเลย เห็นไหมครับ เต็มต้นเลยพี่น้อง เต็มต้นเลยลูก มาหากินของป่าก่อน กินกินคาต้นเลยพี่น้อง นี่ครับ อืม เห็นไหม ลูกมันจะเป็นอย่างนี้ เต็มเลย ไหม ลูกนี้ก็ใช้ได้ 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 ลูกนี้ เป็นไง <laughs> มารดน้ำกล้วยแต่ไม่ได้รดน้ำกล้วยอ่ะ อืม ถ้าเรื่องๆอย่างเงี้ย คือมันสุกแล้วเนาะนะครับ มันสุกแล้ว ลูกอร่อยมาก ผลไม้ป่า พื้นบ้านเนาะ นี่ครับ อืม เห็นไหม อร่อยมันจะออก หวานหวาน ผลไม้ป่าพี่พี่น้อง ต้นมันจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้เลย ต้นมัน โอเคครับ ตามหาผลไม้ป่า พื้นบ้าน